สำหรับใบงานจัดประสบการณ์แผ่นนี้นะคะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพที่เหมือนกัน และระบายสีภาพตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ เด็กๆต้องสังเกตดูว่า สัตว์ปีกตัวไหน เป็นสัตว์ปีกที่เหมือนกันค่ะ ตัวแรก นก ให้โยงเส้นนกไปหานกเหมือนกัน ตัวที่สอง เป็ด ให้เด็กๆทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โยงเส้นไปหาเป็ดเหมือนกัน ตัวที่สาม ไก่ ให้เด็กๆโยงเส้นไก่ไปหาไก่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ